ไม่ตำหุงเขาเนี่ย
มาก็มา
พอดีไหมไหมมันบอกว่า
มันพอดีเป็นชุดลวกสิซื้อมาเขาซื้อมาชุดหนึ่ง
บัว
อืม คือไม่ใช่ตำเขา
อืม
มึงในปากมัน
มีแต่แต่ถนนคนเดินนะมั้ง
มึงในปากมันลอยหนึ่งเนี่ย
ฮะ
หน่อยนึงมันมีนิดเดียวหนูเบิ่งแล้วหนูซูมเบิ่งแล้ว
ตำหอย อืม ตำหอยแครง
สี่หน่วย สี่หน่วยหาหน่วยเหรอ
โอ้โหไหวแล้วเนี่ย
อ๋อสิบเป็นสิบอยู่แต่ว่ามันมันหันหน่อย
บ่
เป็นร้อยเงินเป็นร้อยได้กินสิบหน่วย
โลร้อยสามสิบโลหนึ่งเนาะร้อยหนึ่งอยู่ เพิ่มอีกสามสิบบาทก็ได้โลหนึ่งหมดเนาะ
ซื้อจั่งสิมาแล้วมาแกะห้อยใช้
บอกว่าแต่ว่าสิ
ต้นไม้มันลวกบ่หรือมันสด เอามาเข้าใจ
ลวก บ่ได้สด
ลวกคือมันกินนั่นบ่
อืมลวกซ้ำ
แม่แล้วก็ตำใส่
ลวก
อ๋อ
ซ้ำห่อกินนั่นแหละ
คนคน
ลวกคือจะเขากินนี่แหละ
คนซื้ออันนี้มาซื้อของแค่มาเครื่องโลกกับมันเหยาะใส่จังซี่ก็ได้
ไปซื้อว่าสิซื้อมาให้อีแม่กิน
หอยนั้นยังอันกุ้งมันยังสดเนาะ เห็นนั่นลูกทอดมันมักกินแม่มันซื้อมา ตำกุ้งสด
สดตำบักหุ่งด้วยพี่น้อง มันมันสดอย่างอื่น
คือจะบักตัว
หึ
นั่นใหม่วะ ยองมันหอยมันต้มอีก มันหยาบ
อืม
แต่ว่าอีตาใส่ด้วยอีตาบ่ต้ม
อืม
โอ้เผ็ดหรือเปล่า
อืมสดตำบักหุ่งเผ็ดแล้วเนาะ สดน้ำสมพักเป็นไงลง ตาบ่ขึ้นมาเลย
เขาอย่างน้อยว่าว่ากินข้าวบดสองบางคนว่า
ฮะ หึ
กับข้าวบดเสียวว่ามันจม
ฮะ
มันทำ กินกับหยังเนาะบัด มันเคยแกงข้าวหวานมันมาแกงลูกชิ้นว่ามันบ่แซ่บมันว่า
อืม หวานบ่
อืม
ตายหิวของว่าสัตว์ตายเลย
เออมันแกงแกงลูกชิ้นหมอ